คุณผู้ชมถ้าเกิดว่ายึดตามที่คุณทักษิณเคยทวิตเอาไว้ว่าอยากจะกลับบ้านมาก่อนวันเกิดก็คือ 26 กรกฎาคมน่าจะก่อนหน้านั้นเนี่ยเท่ากับว่าเวลามันค่อนข้างที่จะกระชั้นเข้ามาทุกทีแล้วกับการที่จะขอกลับบ้านของคุณทักษิณแต่ว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ความกังวลของครอบครัวชินวัตรอาจจะเป็นเรื่องที่นักข่าวคงอยากจะได้คำตอบจากคุณแพทองธารด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามองถึงสถานการณ์ปัจจัยณขณะนี้เนี่ยคุณทักษิณจะกลับหรือไม่กลับจะมีแรงกระเพื่อมจะมีอะไรที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้บ้างช่วงนี้ร่วมวิเคราะห์เพิ่มเติมกับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายรองศาสตราจารย์ธนพรศรียากุลอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพรวดีครับคุณจิรัชชาปาครับมีอะไรให้รับใช้ครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะข่าวตอนนี้มันค่อนข้างจะสะพัดอยู่เหมือนกันว่าการรับประทานอาหารในครอบครัวชินวัตรมีคุณหญิงพจมานไปนั่งรับประทานด้วยกังวลเหมือนกันบอกว่าจะกลับมาณขณะนี้มันเหมาะหรือไม่เหมาะอาจารย์มองความกังวลของครอบครัวชินวัตรเนี่ยมันสามารถตีความได้ว่ายังไงบ้างนะคะ
ครับ ครับ เราเอาตรงๆเลยนะครับจริงๆข่าวเนี้ยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นข่าวมาจากฝั่งครอบครัวชินวัตรแน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะเนื้อข่าวเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะไม่มีใครไปแต่งเติมเรื่องราวแน่นอนนะครับประเด็นที่สองเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนว่าในข่าวเนี่ยจริงๆมีคำที่สำคัญแค่คำเดียวเท่านั้นแหละครับคือคำว่ากลัวถูกหักหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
นะครับพูดกันตรงๆว่าก็แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการหักหลังกันมาแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ถึงกลัวฝั่งครอบครัวชินวัตรก็ถึงกลัว
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ลองไปดูนะครับเอาง่ายๆว่ากรณีที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการหักหลังกันอะไรกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันวงกว้างเนี่ยก็ย้อนหลังไปปี 2562 นะครับ
อืม
ค่ะ
กรณีพรรคไทยรักษาชาติ นะครับ
ค่ะ
อืม
กรณีนั้นเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่นักวิเคราะห์ทางการเมืองว่า มีลักษณะเป็นการหักหลังกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยก็เป็นการที่จะโยนนะครับข้อความนะครับไปถึงนะครับว่า
อืม
เคสนี้ต้องการันตีนะว่าอย่าหักหลังกัน
ค่ะ
อืม
ใครเป็นคนหักหลังอาจารย์ตอนนี้คงจะอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าจะพูดถึงว่าถูกหักหลังใครล่ะคะเป็นคนที่หักหลัง
ครับชัดเจนไปตรงมา ครับผม ครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่หักหลังกันในลักษณะนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจในการที่จะต่อรองกันในเชิงอำนาจในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
พูดตรงๆก็คือว่าเรื่องที่คุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยทุกท่านก็ทราบว่าเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยผมเน้นนะครับเป็นเจ้าของตัวจริงของพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับแล้วพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็คือพรรคอันดับ2
อืม
นะครับเพราะนั้นก็ต้องถือว่าคุณทักษิณเนี่ยก็เป็นผู้ที่สามารถกำหนดนะครับเกมทางการเมืองได้
อืม
นะครับเราเอาหลักตรงนี้ก่อนประเด็นที่สองเนี่ยเรามาดูว่าขณะนี้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลเนี่ยตัวพรรคแกนนำคือพรรคก้าวไกลเนี่ยคุณพิธาเนี่ยก็ถูกลุมนะครับจากสารทิศเลยนะครับแล้วก็มีเรื่อง
อืม ค่ะ
ITV เนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่อาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน
ค่ะ
นะครับเรียกว่าภาวะส้มหล่น นะครับซึ่งถ้าเกิดภาวะส้มหล่นเนี่ยนะครับการผสมกันข้ามขั้วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในทันทีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าไม่ผสมกันข้ามขั้วเนี่ยนะครับถึงวันโหวตเนี่ยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาเสนอชื่อคุณพีรพันธ์ขึ้นมาแล้วสวโหวตให้คุณพีรพันธ์เป็นนายกเนี่ยคุณทักษิณจะไม่ได้กลับบ้านเลยตลอดชีวิต
อืม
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 นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยนะครับพอเราเข้าใจกระดานอำนาจทางการเมืองปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะรู้เลยว่า เกมเนี่ยระยะเวลามันงวดเข้ามาแล้ว
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับตั้งแต่ว่าหนึ่งวันนี้นะครับกระบวนการของคุณพิธาเนี่ยสำนักงานกกต.ก็เริ่มเดินหน้าแล้วเสนอเรื่องเข้ากกต.ชุดใหญ่แล้วนะครับแถมยังบวกโทษเรื่องว่ารู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ดันสมัครตัดสิทธิ์20
ค่ะ ค่ะ
ปีเอาเข้าไปด้วย
อืม
มันก็เลยยิ่งเห็นว่าแสดงว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาจัดเต็มคาราเบลแน่
อืม
ค่ะ
ๆนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยทางฝั่งครอบครัวชินวัตรเนี่ยเขาก็เลยก็ต้องออกมาโยนหินถามทางนะครับว่า อย่าหักหลังกัน
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าเดินไปตามที่เกิดภาวะส้มหล่นแล้วพรรคเพื่อไทยจะต้องขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เอื้ออำนวยประโยชน์ต่อคุณทักษิณมากที่สุด
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาในภาวะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยการเข้ามารับโทษนะครับตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คุณทักษิณก็จะเป็นหลักประกันนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ ความการอำนวยความสะดวกนะครับได้ตามสมควรในฐานะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง
ค่ะ
ของรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มักจะถูกตั้งข้อสังเกตว่ามองเพื่อไทยแง่ร้ายอยู่เสมอค่ะและครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์กำลังวิเคราะห์ว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นในเวลานี้กำลังจะเป็นตัวชี้ว่าอย่าหักหลังคนตระกูลชินว่าที่รัฐบาลใหม่อาจจะเป็นการนำของพรรคเพื่อไทยแบบนั้นเหรอคะ
ครับ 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 ถูกต้องฮะคือจริงๆผมไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นส่วนตัวเลยกับพรรคเพื่อไทย นะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่า ในมุมทางการเมืองเนี่ยก็นายกทักษิณท่านก็เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยจริงๆ ก็จะมีใครแล้วฮะที่ออกมาขอโทษนะครับมาด่าพรรคเพื่อไทยได้ว่ามีเป็นพรรคคนแก่คนแก่ต้องถูกลุสต็อกได้แล้วอ่ะก็มีแต่เจ้าของพรรคนะฮะที่ทำได้คนอื่นกล้าพูดไหมล่ะ
อืม
คุณหมอชลน่านกล้าพูดหรือเปล่าฮะที่ตอนที่แพ้เลือกตั้งนะบอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมีแต่คนแก่เนี่ยคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคยังไม่กล้าพูดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั่น
คนพูดแต่คุณทักษิณคนเดียวนะครับ
ค่ะค่ะนั่นหมายความว่าอาจารย์ยังเชื่อว่ายังไง
ครับ
26 กรกฎาคมนี้หรือก่อนหน้านั้นคุณทักษิณจะยังคงเดินทางกลับไทยใช่ไหมคะ
ครับ กลับแน่นอนครับเพราะถ้าไม่กลับในช่วงนี้ท่านจะไม่ได้กลับอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับท่านอาจจะได้กลับมาในรูปแบบอื่นนะครับซึ่งผมไม่ขอพูดแล้วกัน
อืม
นะครับแต่เอาเป็นว่าคือได้กลับมาในรูปแบบอื่นซึ่งท่านก็คงไม่อยากกลับมาในรูปแบบนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนี่เป็นจังหวะดีที่สุดของท่านแล้ว
อืม
ถ้าไม่กลับในรอบนี้ก็แปลว่าคุณทักษิณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่กลับเมืองไทยอีกตลอดชีวิต
อืม
ค่ะอาจารย์ถ้าบอกว่ากลับแน่นอนเนี่ยกลับเนี่ยมาในลักษณะไหนเพราะว่าตัวคุณทักษิณเองก็ยังมีคดีความที่ค้างการพิจารณาอยู่ด้วยแล้วก็ยังมีคดีความที่มีการตัดสินเบ็ดเสร็จไปแล้วคือจะต้องจำคุกถ้าคุณทักษิณจะกลับมาในลักษณะไหนกลับมายอมจำคุกหรือว่า
ครับ ครับผม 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 ก็
มาด้วยการต่อรองแบบอื่น
ครับผม คือกลับมาเนี่ยยังไงก็ต้องรับโทษ นะครับแต่การรับโทษเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเคยเรียนไงฮะว่าผมก็เคยเอาระเบียบกรมราชทัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยกฎกระทรวงต่างๆเนี่ยก็มาเปิดเผยแล้วว่าวันนี้กลับมารับโทษกับเมื่อปี
อืม ค่ะ
2550 กว่าๆเนี่ยรับโทษเนี่ยนะครับเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ครับ infrastructure ในการเอื้ออำนวยต่างๆมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราลองคิดดูว่าถ้าคุณทักษิณกลับมาแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลหรือคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ย ระบบราชการที่ไหนครับจะดูแลคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีไม่ดีมันไม่มี
อืม ค่ะ
ในความเป็นจริงมันไม่มี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านนายกทักษิณก็จะกลับมาแบบปกติเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ท่านก็ย่อมทราบดีว่าระบบโครงสร้างการทำงานกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเมื่อหลายสิบปีที่แล้วมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับ
เอ๊ะมันรวมถึงกรณีที่ราชกิจจาประกาศระเบียบราชทัณฑ์อันใหม่หรือเปล่าอาจารย์ที่บอกว่าผู้กักกันทำ
อืม
อ๋อ
เรื่องส่งตัวเองไปอยู่สถานที่กักกันเนี่ย
อันนี้ครับผม
มันเกี่ยวเนื่องกันไหมกับโครงสร้างที่อาจารย์ว่า
ครับผม อ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับอันนี้ผมก็ต้องชี้แจงสนับสนุนทางกรมราชทัณฑ์นะครับเพราะทราบว่าทางกรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงแล้วแต่ขออนุญาตสนับสนุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ประกาศมาเมื่อวานเนี่ยเป็นเรื่องของ
ค่ะ
การประกาศมาเพื่อสนับสนุนพรบป้องกันการทำความผิดซ้ำ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับตรงว่า ผู้ต้องโทษนะครับที่พ้นโทษแล้วนะครับแต่เมื่อมีการประเมินแล้วว่ามีโอกาสที่จะไปก่อเหตุคดี นะครับเช่นคดีทางเพศหรือว่าคดีที่เป็นความรุนแรงเนี่ยนะครับเมื่อ
อืม
พ้นโทษแล้วเนี่ยนะครับก็กำหนดให้มีมาตรการนะครับให้มีกรมคุมประพฤติเนี่ยสามารถที่จะติดตามพฤติกรรมได้ นะครับถ้าพฤติกรรมมีแนวโน้มว่าอาจจะไปก่อเหตุแบบเดิมขึ้นอีกนะครับกรมคุมประพฤติก็จะไปร้องต่ออัยการ
ค่ะ
อัยการก็จะไปร้องต่อศาลนะครับเพื่อให้คนคนนั้นเนี่ยนะครับเข้ามาสู่การเป็นผู้ถูกกักกัน
อืม ค่ะ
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 นะครับซึ่งอันนี้นี่เพื่อไม่ให้ไปกระทำความผิดซ้ำไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณทักษิณเลยครับเรื่องนี้
อืม
ค่ะเพราะว่าคุณทักษิณเองสถานะก็ไม่น่าจะกลับมาแล้วเป็นผู้กักกันใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ครับ ถูกต้องฮะถูกต้องฮะซึ่งของคุณทักษิณเนี่ยจะไปใช้ช่องทางกฎกระทรวงที่ผมเคยบอกนะครับกฎกระทรวงที่กำหนดสถานที่อื่นเป็นสถานที่คุม
อืม
อืม
ขังได้ที่ไม่ใช่เรือนจำ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นะครับอันนั้นเนี่ยเป็นช่องทางที่คุณทักษิณใช้ประโยชน์ได้แน่ๆนะ
อืม
ค่ะว่าด้วยเรื่องอายุว่าด้วยเรื่องสุขภาพอะนะคะ
ครับแต่เรื่องที่ออกมาเมื่อวานนี้ ไม่เกี่ยวกันเลย ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับแต่เรื่องที่ออกมาเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับคนละเรื่องกันเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณ
อืม
ครับ
มากค่ะอาจารย์คะรองศาสตราจารย์ธนพรศรียากูลนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเป็นอีกหนึ่งบุคคล